เขาว่ากันว่าอะไรก็อร่อยต้องมากิน
ใช่ไหม
พี่เตียงสุเมธาทองเสริมสุขค่ะ แม่เง็กชวนชิมค่ะ
แม่เง็กคือใครก่อน
แม่เง็กคือคุณแม่ค่ะ รุ่นคุณแม่น่าจะสี่สิบกว่าปีขึ้น
แม่เลย
ช่วงของโควิดเนี่ยทำให้ยอดขายเราตกลงหายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ประคองตัวให้รอดจากสถานการณ์อย่างนั้นได้ไง
ฟักทุนเนาะ แล้วก็เรามีธนาคารออมสินนะคะ เป็นพี่เลี้ยงเรา เพราะว่าตอนนี้นะคะ ธนาคารออมสินเองอะค่ะ ก็มีโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อผู้ประกอบการรายย่อย และผู้ประกอบการขนาดเล็กค่ะ
ตือคาโคมันแปลว่าอะไรครับพี่ชื่อแปลก
ตือคาโค แปลว่าขาหมูกลม คนไทยก็จะเรียกว่าขนมขาหมู แต่ไม่มีหมูค่ะ
มันคือ
เป็นเผือก แล้วเราก็ใช้วิธีการทำแบบโฮมเมด ก็คือเผือกขูดสด ก็จะได้ออกมาเป็นขนมแบบนี้เลยน้ำจิ้มของเราก็จะเป็นสูตรซอสมะขาม แล้วก็เคี่ยวงวด โดยมีเทคนิคของสูตรต้นตำรับของแม่เง็กชวนชิมอะค่ะ
ไม่บอกสูตรแต่อร่อย
ไม่บอกสูตรค่ะ
บอกได้แค่ว่าอร่อย
อร่อยไม่อร่อยต้องมาลองมาทานดู แล้วก็เรามีเครื่องดื่มที่กินคู่กันกับตือคาโคก็คือชาชัก
ทำไมชาชักถึงมาเด่นที่อยุธยาครับ
เอ่อ มันน่าจะเป็นเคล็ดลับของวิธีการชงชา ทำให้ชาออกมาหอม ละมุน ไม่หวานมากเกินไป ทำให้รู้สึกว่ากินแล้วมันเข้ากันกับขนมตือคาโคค่ะ
บ้านนี้คือจะทำอาหารอร่อยทั้งบ้านเลย
เขาว่ากันแบบนั้นว่าอะไรก็อร่อยต้องแม่เง็กชวนชิม
ชวนชิมหรือเปล่าไม่รู้แต่รวยมากสร้อยเส้นเบลเลอร์เลย
สาธุค่ะ
ทำร้านอาหารมันยุ่งยากยังไงบ้าง
อันดับแรกเลยคือเราต้องมีใจก่อน
อืม
ถ้าเรารักในผลิตภัณฑ์ของเรา เรารักในอาชีพของเราเนี่ย เราจะทำมันไปได้ดี อันที่สองก็คือเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะ
อืม
แล้วก็ความอร่อยอร่อย ต้องให้ได้ถูกปากของลูกค้าร้านแม่เง็กชวนชิมค่ะ อยู่ติดถนนก่อนถึงพระราชวังบางปะอินค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สี่ สี่ ห้า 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 ขอบคุณค่ะ
แม่เง็กของแท้ต้องทองเส้นเบลเลอร์เลยครับพี่
ต้องมีทองเส้นใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
อย่ามาปล้นทองแม่เง็กนะครับ
อย่านะคะ อย่า อย่า